Tiene para fuera ya de todo.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บ กระเทียมค่ะ นี่แต่ว่า พ่อแฟนนะคะเขา ตัดไอ้ใบไอ้ มะเขือเทศอะค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นผักชีนะคะมันแก่มากแล้วใบมันก็เป็นประมาณนี้
Más bonito quedan arrastrados, pero bueno, es práctico de cortar.
นี่ พ่อแฟนมาตัดให้ค่ะ
Que salgan tres, que salgan
ดู
cortando. Cortando los esquejes de los tomates.
Bueno, ¿quieres quitar los, los ajitos ya?
สิสิเอาละ เนี่ยไอ้ต้นพริกที่บอกค่ะนี่มันออกแล้วเห็นไหม เนี่ยต้นพริกที่เอามาทอดกินนะคะ ออกดอกยังไม่เยอะ
Las judías.
แล้วก็ ถั่วค่ะ หลายต้นอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เนี่ยค่ะหัวหอม หัวมันแบบว่าออกมาอยู่ข้างนอกหมดแล้วนะคะดูสิ ดูสิ แล้วกินไม่ทันนะคะไอ้ใบมันเนี่ย น่ากินมาก หัวแบบว่าใหญ่ๆงั้นเลยค่ะดูสิ เนี่ย หัวมันออกมาข้างนอกหมดแล้วอ่ะ
La Katia aquella que tuviéramos la primera también la lavaban seca.
ล้มหมดแล้วค่ะเขาบอกว่ายังไม่เก็บอะค่ะต้องประมาณอีกสอง อาทิตย์นะ เก็บได้ ตอนนี้ก็จะเก็บกระเทียมอย่างเดียวค่ะ อ่ะสิ
Pepino.
อันนี้เป็นแตงค่ะปลูกแซมไว้ <laughs> อ่ะสิ
Sí, quitamos.
อืม
Yo no sé este pequeñito dejarlo más o sacarlo ya, porque está muy pequeñito este.
ดูสิ
A ver. <laughs> Mini.
Bueno. หัวไม่ใหญ่เลย
Sí, para
เอาเอาเอาต้มยำค่ะดู ดื้อ
El también quiere quitar la.
ดูสิคะ อยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกเรื่อง ต้มยำ โอเคนอนี่หัวใหญ่ไหม โหแต่รากแบบว่าสุดยอดมากเลย รากมันเอาไปทำอะไรกินได้มั้งคะ <laughs> เอาไปตำใส่แบบว่า เอ่อเครื่องปรุงของไทยๆเราอะได้อยู่เนาะ อืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะกระเทียม <laughs> ต้มยำแจมได้ทุกเรื่อง แตงจะปลูกอยู่ประมาณสี่ห้าต้นนะคะ เดี๋ยวให้แฟนถอนให้หมดก่อนแล้วค่อยมาดูผลงานกันอีกทีนึงนะคะ
Dios, quedaron en nada los tomates.
Tiene que estar así.
Es que si no le está robando todo.
Sí, no, si no, no sale.
หัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
Sí,
นี่ค่ะโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็ใหญ่อยู่นะนี่ นี่ค่ะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอุ้ยดีใจจังเลยค่ะ ปลูกได้แบบว่างามมากค่ะปีนี้
Esta é unha planta.
อืม
Esta outra planta.
Sí, lo, lo llevas tú, lo
เห็นไหมคะ
Eu teño unha sola.
<laughs> อืม
Rouca, para que non esté chupando a la planta.
อันนี้ด้วยค่ะ นี่
Por donde sale, pero
เอ้ยหัวใหญ่เลย
Hay, hay muchas que prendieron dentro.
No, claro, claro.
นี่ อันนี้จะเป็นหอมค่ะ
Pues quítaselas porque si no estás chupando
หัวแบบว่า อันนี้มันจะเป็นหอมแบบว่าบ้านเรานะคะ คล้ายๆบ้านเรา
No las ves.
ไม่ได้หอมหัวใหญ่นะคะ
Porque es muy- son muchas, son un trozo muy pequeño.
เนี่ย เดี๋ยวก็จะปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสักสองสามวันนะเนาะเนี่ย
Cojonudas, ¿eh?
Mira aquí tiene cebolla, ya estaba prendida.
Sí, sí, no, sí.
Mira, mira.
A ver, si toda raíz.
Es que mira, es que me salen tantísimas. Esta estaba presa ya aquí, lo que pasa es que tiré de ella. Y esta, y esta, todo está llena de... Está llena de fresas.
¿Y eso que la quitaste de una sola?
Sí, no es que son... Hay, sí, de, de una salen seis o siete, un montón.
Vale, pues cebollas vas a quitar.
อืม
Y estaba fuera de todo.
Están secas ya.
Yo creo que sí, ¿eh?